ที่นี่หมู่บ้านห้วยเสือเฒ่าแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
ที่เขาใส่กันไหนนะ
ใส่ค่ะที่ก็ใส่จะเป็น
อ๋อ
อ๋อ เวลาเขาใส่นี่เขาเต้นยิ่ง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 ใช่ไหมเวลาเต้นระบำใช่ไหมอ๋อ
ถ้ากำไรอ่ะ
50
อันเนี้ยสวยเป็นสาวจีนปะ มารีเมสิบบาท
บาทไหน
10 บาท
ขอ10 บาทหน่อยดิ
เอาดิ ได้อยู่แล้ว
พอปะ
เอาอันเก่าออกก่อน
จริง
กูอยากประเด็น
ขายไงครับ แพ็คละ100โอ้ยน่าสนใจมากเลยนี่มันเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นอ๋อ
นี่ไงมารีเนี่ย อันนี้ที่งัดขวดน่ะ
นี่ที่งัดขวดเบียร์
ได้อันนี้ใช้ได้
อันนี้ควรซื้อมาใช้
อืม
โอ้ยซื้อธนาคารค่ะที่บ้านดิ
ธนาคาร
ธนาคารใช่ทำไม่น่าใส่นะ
ไหนอ่ะ
น่าจะไม่เหี่ยว
ไม่หนูต้องใช้กันแล้วล่ะ เพราะว่านี่ใสอยู่แล้ว
โอ้โห
หนูก็ใส่อยู่แล้วหนูไม่จำเป็น
ใช้มือก็ได้ใช้ได้นี่กระปุกละ50 บาท
กระปุก50 บาทเองเอาไหม
มารีซื้อ
เอาไหม
ซื้อให้หน่อย
หมุนเลยค่ะลูก
อ๋อ นี่มันกันแดดให้แม่กว่าใช้ดีนะเลยอ๋อกลิ่นมันนี่เลย
นี่นะครับ
1 ใน 2
อ๋อ ข้างในมันเป็นเม็ดนี่คืออมได้
ไม่เหมือนยาอมมาเหรอคะ
ไปคิดพี่ไทยกับคำพูค่ะ
อ๋อ เป็นพริกไทยกับการพูใช่ไหมเราอมได้ ถ้าเกิดเราเมารถดมได้
นี่ลอง
ปวดหลังนะคะปวดหลังปวดไหล่อะไร
นี่ไงอันนี้ก็มีที่บอกว่าถึงนะ
ปุกละ50 บาทค่ะ
นี่ซื้อปืนไปดิ
ที่นวดเหรอ ใช่ไหม
ต้องที่พี่ดวนแรกใช่อันนี้อันสั้นอันนี้อันยาวไง
ที่นวดเท้า
ที่นวดนะทำจากต้นตาลนะ
ถูกต้องค่ะ
เจ็บเท้านวดเท้าได้เลยอะพอดีเท้าเลย
นี่อันยาวนี่คือแจ๋วกว่า
ค่ะ
เท่าไหร่ครับอันยาวนี่
อันยาว200อันสั้น150จ้า
อ๋อ อันยาว200อันสั้น250นี่แจ๋วเลย200ใช่ไหมทำจากต้นตาลนี่
แบบผ้ามันจะลื่นๆอย่างเงี้ยมันจะร้อนมันเหมือนโทเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้ผ้ามันเป็น
ผืนละกี่บาท
อันนี้พี่ขายอยู่ที่ผืนละ200 บาทค่ะ
อันนี้เป็นผ้าอะไรนะผ้าฝ้าย
ฝ้ายค่ะ
100% ทอเอง
นี่ไม่ได้ทอเองทอเองอยู่ด้านนี้ แต่นี่คือผ้าผ้าม่า
อ๋อ
ผ้า
เขาใส่กันเหรอคะ
ใช่ที่พวกพี่ชอบใส่กันอย่างเงี้ยใส่สบายบางคนมีลูกน้องที่เป็นคนพม่าเขาก็จะซื้อไปฝากอย่างเงี้ยค่ะใช่
มันเป็นของฝากกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาได้ใช้อยู่แล้วจะนุ่งอาบน้ำหรือว่านุ่งไปทำบุญที่วัดก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
มันจะนุ่งแล้วก็ใส่เสื้อข้างในเหรอคะหรือว่า
เสื้อไม่ต้องพับก็ได้บางคนก็ใส่สมัยนี้เนาะเขาคิดกันเสื้อแค่นี้ก็พอ
อ๋อ
ใช่
ไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจใส่แค่นี้
เอาไปให้ยายที่บ้านนะคะ
อายุ
60ค่ะ60 กว่า
ผิวตอนนี้กับอันนี้
เป็นของหนูไว้
อันนี้ก็จะดูมืดหน่อยแต่ถ้า
เป็นผ้าฝ้ายใช่ไหม อันนี้450
ค่ะ ไม่ร้อยเดียวเอง
ช่วยมาอุดหนุนได้นะคะ ที่นี่เราทำเองขายถูกค่ะ ทุกคนจะทำกันเองขายกันเอง
สวัสดีค่ะป้าชื่อปารัตค่ะ อยู่ที่กะเหรี่ยงคอยาวบ้านเสือเฒ่าค่ะ ขอเชิญชวนถั่วที่มีประโยชน์ที่สุดคือมะคาเดเมียนัทค่ะ อันนี้มี เป็นไขมันดีค่ะ กินแล้วสวยตลอดกาลเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่ากะเหรี่ยงคอยาวนะคะ มาเที่ยวเยอะๆนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดนะคะมีสินค้าถั่วลายเสือ ของจักสานหมวกขนมงาถั่วตัดนะคะ ซึ่งสินค้านี้จะเป็นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ถั่วลายเสือดั้งเดิม เราจะคั่วสดๆเลยจะออกหวานธรรมชาติของถั่วแต่ไม่ค่อยกรอบ อร่อย ตัวนี้ซ่อนลายเราเอามาต้มแล้วคั่วมันจะกรอบหวานมันขายดีที่สุดใน
แต่แม่ฮ่องสอน
ค่ะในแม่ฮ่องสอนค่ะเราจะมีถั่วกรอบแก้วลายเสือกรอบแก้วนะคะ
อ๋อ
ค่ะลายเสือ
อ๋อลายเสือแล้วไปทำเป็นกรอบแก้ว
ใช่ค่ะ
คือปกติจะเป็นถั่วลิสง
ใช่เป็นถั่วลายเสือเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาทำกรอบแก้วค่ะ
แต่บ้านเราอาจจะใช้เป็นถั่วลิสงใช่ที่นี่ก็แสดงว่ามันจะอร่อยกว่า
ใช่ใช่เป็นถั่วลายเสือ
ถั่วลายเสือมันจะใหญ่ๆยาวๆใหญ่ๆยาว
ถั่วลายเสือคือจะมีความหอมกว่าถั่วลิสง
ๆค่ะเป็นพันธุ์พระราชทาน
เป็นพันธุ์พระราชทาน
ถั่วราชินีค่ะ
อ๋อเนี่ยนะ เป็นถั่วพระราชินีพระราชทานมาให้ปลูกสนับสนุนโครงการหลวง
เป็นผู้เศรษฐกิจของแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ
อ๋อ
ทำรายได้ให้แม่ฮ่องสอนเลยค่ะ
คือเป็นตัวทำรายได้ให้กับแม่ฮ่องสอน
ค่ะใช่ค่ะ เวลาเราไปออกบูธที่ไหนก็ถั่วลายเสือนี่จะตีตลาดเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นถั่วประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ
ครับผม
แล้วเราก็มาแปรรูปเป็นถั่วตัดลายเสือ กรอบแก้วลายเสือ
นี่อันนี้ถั่วตัดลายเสือนะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่สวยสวยใช่ไหม
นี่ถั่วลายเสือนี่
ค่ะลายเสืออันนี้ของชิม
ผมว่ายิ่งกินยิ่งอร่อยยิ่งกินยิ่งมันยิ่งแบบ
ใช่ค่ะกินแล้วจะหยุดไม่ได้
ใช่ใช่จริงกินมาตลอดทางเนี่ยถั่วเนี่ย
ถั่วลิสงอ่ะมันจะไม่กรอบถ้าไม่มีความหอมแต่ถั่วเนี่ยมันจะมีความหอม
แล้วถั่วลายเสือมันจะชอบแม่ฮ่องสอนเพราะพื้นที่มันเป็นดอยอุดมสมบูรณ์มันจะชอบปลูกตรงนี้แล้วจะหวานอร่อยอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าปลูกที่พื้นราบมันจะไม่ค่อยออกรสชาติ
ถ้าพื้นราบมันจะรสชาติไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ใช่
แต่ถ้าอยู่บนสูงที่สูงๆนี่จะ
ใช่ค่ะมันจะออกหวาน
อ๋อแสดงว่าราชินีเราเนี่ยเขาได้วิจัยแล้วอะไรแล้ว
ใช่ค่ะเขาเรียกถั่วราชินี
ถั่วราชินีโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ